สวัสดีค่ะ มาสิพาถอนหอมค่ะ ต้นหอมไว้ถ้าปลูกปีหน้าอีกค่ะ ฝนกำลังตกค่ะ เอาไปตากแดดไว้ค่ะ เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าค่ะ นี่นะ อันนี้สิเป็นหอมหัวใหญ่แล้วค่ะ <laughs> นะ พันธุ์เดียวกันค่ะ แต่อันนี้หัวออกมาหัวใหญ่คักค่ะ อันนี้หอมหัวใหญ่ค่ะ ปลูกอ้อมมันไว้ค่ะ หอมหัวใหญ่บ่ทันได้ถอนเลยค่ะ ฝั่งทางพุ้น โอ้ย กล้องก็สั่นค่ะ บ่ได้ตั้งกล้อง นี่ปลูก ตอนปลูก ปลูกเป็นหัวค่ะ หัวประมาณหัวส่ำนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หัวประมาณหัวส่ำนี้ค่ะ แล้วมันก็แตกออกค่ะ ปลูกอันเดียวค่ะ หัวเดียว เบิ่งเนี่ย หัวหนึ่งได้จักหัวค่ะ นะ ห้าหัว หกหัวค่ะ กลุ่มหนึ่ง สุกกอค่ะ แตกออกค่ะ อันนี้ก็ห้าค่ะ บ่ได้เอาเสียมมา เบิ่งหัวนี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดค่ะ ได้แปดหัว อันนี้ก็ถอนไปแน่ค่ะ ถอนไปกินแน่ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้สี่หัวใหญ่ค่ะ กลุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ กอนี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กลุ่มละเจ็ดค่ะ ห้า หก เจ็ด เบิ่งแหน่ค่ะ ป่าน้อยๆ เฮา สิเอาไปตากแดดไว้ค่ะ เราเฮ็ดพันธุ์มันปีหน้า นี่หอมหัวแย่ไว้ก่อนค่ะ โอ้ย กล้องกะสั่น เหงาหนึ่ง อันนี้ก็แม่นก็ โอ้ย ค่ะ อันนี้เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ เอาไปถักเปียได้ประมาณสอง เขาเอิ้นหยัง สองแถวแล้วค่ะ ไปถักเปียไว้ค่ะ ไปตากมันแห้ง เบิ่งค่ะ ทุกคน แปลงน้อยๆ เฮาค่ะ เห็นไหม โอเคค่ะ ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวสิเอาไว้ไปตากแดดไว้ก่อนค่ะ